พิพิธภัณฑ์อะไรก็
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวตัวยังไง
พิพิธภัณฑ์สิรินธร
ไดโนเสาร์
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวยังไง
ของพระเทพ
เทพ
เปลี่ยน
สิรินธร
ถึงแล้ว
จอดไหนเนาะ
ไปจอดข้างในเลย
จอดทางนี้ทาง ขวามือ จอดขวามือ
ถึงแล้วถึงแล้วไดโนเสาร์ ตัวเขียวอ่องล่อง
ว้าวน่ารักจังอยากให้สี
ถึงแล้
ไปอีกหน่อยย่าง
ว
สีฟ้าครับ
ไกลอีก สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
พ่อแม่กับแม่มัน พ่อมัน
พิพิธภัณฑ์
แม่มัน แม่มันพ่อมันแม่มัน เอ้ย
ครับ ตอนนี้
เฮ้ย เว้ย ตัว
เรียกแล้ว
ฟันแหลมอุ้มหนูหน่อย
มามามา เดี๋ยวพ่ออุ้ม โอ้ไดโนเสาร์นู่นนู่นนู่น
อยากไป อุ้ยมันอยู่บน อยู่บนหลังคา
ไดโน เสาร์
มันอยู่มันอยู่มันหลังคานู่นนู่น
นู่น
อุ้ยมัน อุ้ยมันอยู่บนหลังคา
<laughs>
นะ เออ
เบาเบาเบา พยุงที่กระหวง ไม้พยุง ตัวจะโต
ไปไอ้อุ่นลุย สวัสดีไดโนเสาร์ก่อนเด้
น่ารัก
อุ่น ไหนจุบจุบไดโนเสาร์เนี่ย อืมไปเข้าไปข้างในรอ
พี่อุ่นอย่ากระปีน
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับสิรินธรครับผม ครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาซื้อบัตร เข้ารับชมก่อนเนาะ อ่า ไออุ่นเดี๋ยวรอสักครู่นะหนู ซื้อบัตรก่อน
วันนี้รับแต่เงินสดครับเด้อ
ครับผม บัตรเท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กน้อยฟรีครับ
ครับผม
ครับ
ว้ายไดโนเสาร์
ขวดเหรอ
น้ำดื่มฝากรักษาความก่อนนะครับ
อ้อม
โอ้
อืม ครับซื้อตั๋วทั้งหมดเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเนี่ย ราคาบัตรเข้าชมครับผม อืม ว้าว เด็กน้อยสนุกสนานนะครับ ถูกใจมาเห็นไดโนเสาร์
งูจับงู
ไอ้อุ่นไอ้อุ่น ตัวอะไรหนู ตัวอะไรนะ ไดโนเสาร์ทีเล็กเรียกว่า
อย่าไปขึ้น
เนี่ยทีเล็ก
ทีเล็ก
เออ เห็นไหม
ไดโนเสาร์หางเออ เออ
ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วเนาะซื้อตั๋วเรียบร้อยครับผม อืม โอ้บรรยากาศด้านใน มืดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอ่าสุริยะ ระบบสุริยะครับ อ่าเข้ามาตรงโซนนี้ครับผม ไปเดินเข้าไปต่อดูด้านไหนต่อครับ
รอยเท้า
<laughs> รอยเท้า
รอยเท้า
รอยเท้าอะไรอุ่น
รอยเท้า รอยเท้าไดโนเสาร์
ครับด้านในห้องโถงก็จะ เป็นลานกว้างนะครับ กว้างมาก โอ้ ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จำลองอ่าฟอสซิลนะครับผม ฟอสซิลของไดโนเสาร์ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ อืม ครับ อันนี้ก็จะเป็นของส่วนของลมหายใจแรกของไดโนเสาร์ครับ
หรือที่เรียกว่าสโตรมาโตไลต์
การวิวัฒนาการ
การสังเคราะห์แสงและสร้างโครงสร้างหินปูนอย่างต่อเนื่องกันมานับร้อยนับพันล้านปี
โอ้ยมืดมากครับ
ของบรรดาสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว
นี่ไออุ่นไออุ่นดูไดโนเสาร์หนู
มันเป็นกระดูกเหรอ
ใช่กระดูกไดโนเสาร์เนี่ยมาดูดูนี่
มันเป็นแหลมแหลม
ยังไงเห็นไหม
มันเป็นแหลมแหลมมาก เฮ้ยมันเป็นชั้นแหลม
ครับตรงนี้ก็จะเป็นจำลองตัวอย่างซากฟอสซิลไดโนเสาร์เนาะ โอ้ยอุ่นดูปลาเนี่ย
เฮ้ยปลา
ปลายุคดึกดำบรรพ์ครับ
เต่าปลา
ตั้งแต่ยุคไทรแอสซิก ยุคจูแรสสิก
ปลาฉลาม
ยุคครีเทเซียส
ปลา จระเข้
อืม
เต่า เต่าน้อยหาพ่อมัน
โอ้อันนี้ก็จำลองซากฟอสซิลครับ อุ่นมาดูนี่ อืม ไออุ่นเห็นตัวอะไรครับ
เห็นเห็น เห็น
หืม
ปีก เห็นปีก
อืม เห็นปีกปะไปดูอันอันถัดไปนะ
เห็นไดโนเสาร์
อืม
เลือดออก
<laughs> ครับสวยงามมากเลยครับผม แบบจำลองโครงกระดูก ไปครับ เดินชมพังๆกันไปครับ อืม โอ้ไออุ่นดูนี่ อุ่นนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายมือเห็นไหม เห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ไหม ไป <laughs> โอ้ไออุ่นคอยาวเห็นไหม ไออุ่นยีราฟ <laughs> ตายไออุ่นตัวอะไรเนี่ยรู้ไหม ไดโนเสาร์หรือยีราฟเนี่ย
ไดโนเสาร์
<laughs>
ไม่ไม่เอาหนู
ดึงดึงดึ จีดีดิงจีดีดิงอ่า ไอดินกลัวไหม <laughs>
พี่อุ่นอย่าไปก้อนลูกอย่าไปก้อนลูก
น้องพาเขาทำทัวร์เราจะพาทำ
หืม ครับ อืม ตัวอะไรครับบี จ้า จ้าไดโนเสาร์เนี่ย ฮะ โอ้ย <laughs> ไปครับโซนต่อไปครับผม อันนี้ก็เป็นจำลองฟอสซิลเหมือนเดิมครับ ไป เดิน ไดโนเสาร์ ไออุ่นอันนี้ตัวอะไรไออุ่น อ๋ออันนี้สามเขาครับก็จะเป็น อ่าไทรเซราทอป อืมเขาและแผงเกาะอาวุธสัญลักษณ์เตือนภัยของไซเทรา โอ้อันนี้ที่เล็กครับ ตัวใหญ่เลย ครับ ไทเรโนซอรัสครับราชันแห่งไดโนเสาร์เนาะเป็นสัตว์กินเนื้อครับ อืม อันนี้กะโหลกของไทเรโนซอรัสครับหรือเรียกสั้นๆว่าทีเล็กเนาะ โอ้ ครับอันนี้พวกไดโนเสาร์ตัวเล็กเนาะ โดมิโอซอรัสครับฝูงไดโนเสาร์นักล่าครับขนาดเล็กเท่ากับไก่เนาะ อันนี้ปากเป็ดครับผม เอส โอ้ เอ็ดมันโตซอรัสครับ เป็นสัตว์กินพืชครับผม ตัวใหญ่มาก แล้วฝั่งซ้ายครับโอ้โห แพคคิโอเซฟาโลซอรัสครับผม อันนี้ก็สัตว์กินพืชครับหัวโปกเลยเนี่ย อืม ไอ้อุ่นดูอะไรคะ ฮะดูตัวไหน
ดูนก นกหรือไดโนเสาร์
โอ้ ไดโนเสาร์นกเนี่ยไก่เนี่ย บรรบรรพบุรุษบรรพบุรุษไก่เนี่ย อ่า รอยตีน <laughs> ไปไปต่อแล้วที่ไหน โอ้ อันนี้ขวามือครับ อาจจะเป็นซากฟอสซิล ของจริงนะครับผม โอ้โห เป็นที่เก็บรวบรวมไว้ ครับผมไปต่อครับ ครับโซนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกร็ดความรู้ต่างๆนะครับ ของการวิวัฒนาการของพืชดอกแล้วครับ ดอกไม้พวกดึกดำบรรพ์นะครับผม อืม ตัวอะไรล่ะเนี่ย อ่า ไปต่อครับผม โอ้ อย่าเคาะกระจก อันนี้น่าจะเป็นปลา จระเข้หรือเปล่าครับ ปลาจระเข้เนาะ fish alligator ครับ อืม
ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมใหม่ที่ยุ่งยาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ก่อน โดยหันมากินพืชเป็นอาหาร
ให้อุ่นตัวอะไรอ่ะ ฮะ
พี่อุ่นมานี่
มังคีสิ แบบจำลองลิงนะครับ โอ้ ส่วนนี้ก็จะเป็น เกร็ดความรู้การวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ ก็มนุษย์แล้วนะครับ ก็วิวัฒนาการมาจากลิงนะครับ ยุคก่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นก็กะโหลกนะครับผม
ปีที่แล้ว
ฟอสซิลของกะโหลก
รูปร่างเพรียวกว่านีโอเดอร์ทัลรู้จักใช้เหตุผล
อืม
สามารถตรึกตรองตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นนามธรรม
ก็จากลิงกลายมาเป็นมนุษย์เหมือนทุกวันนี้
และเป็นบรรพบุรุษสายตรงของมนุษย์ในปัจจุบัน
ครับผมตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วครับ โอ้ พื้นที่กว้างมากครับ ดูไม่หมดเลย ถ้าจะดูให้ละเอียด ครับ ออกมาด้านนอกแล้วครับผม ออกมาจาก <laughs> พิพิธภัณฑ์
แม่เดินไปเอาไอ้นี่แน่เลยน้ำแน่เลย อยู่เฉยๆก่อนอยู่นิ่งเฉยๆไปนั่ง นั่งเฉยๆนั่งนิ่ง
นั่งพักนั่งพัก อืม
ๆนิ่ง
ไออุ่นวันนี้สนุกไหม <coughs> สนุกใช่ไหม
ขอดูจิ้งกือ
ไหนกิ้งกือไหน ใช่กิ้งกือ
โอ้โห ใช่น่าจะใช่นะ
<laughs> หมีครับ สนุกไหม โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับ มาเที่ยวเหมือนนี้สนุกมากครับผม กาฬสินธุ์ครับพาครอบครัวมาเที่ยวครับกับเด็กน้อย ตอนนี้ก็ วุ่นวายกับไดโนเสาร์อยู่ครับ อยู่ด้านหลัง ผู้ใดที่เข้ามาดูครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ